อืม พี่ก็ขอบคุณครับโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย
อุ้ยเธอเราจอดให้น้อง
ไม่เห็นทางม้าลายชนเข้ากระจุยเลย
เปิดกระจกดิ เราจอดให้เขา
โอ้โหค่อยยก
เป็นไรมากไหมหนู เป็นไรมากไหม
สวยแล้วมึง
น้องก็ตกใจนะน่ะกิ้งเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์
โอ้สงสารน่ะดูดิ
รถเก๋งหยุดให้แล้วเห็นป่ะนี่
ทางม้าลายเนี่ยเขายกมือไหว้ด้วยนะ
แล้วเนี่ยจังหวะสุดท้ายเนี่ยครับกำลังจะถึง
อุ้ยเธอเราจอดให้น้อง
อีกฝั่งหนึ่งแล้วอ่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่เบรกเลยครับพุ่งชนจนน้องล้มกระเด็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นทางม้าลายชนเข้ากระจุยเลย
ดีนะไม่หนีนะยังวนกลับมานะเนี่ยยังวนกลับมานะ
โอ้โหค่อยยก
เนี่ยเห็นไหม
เป็นไรมากไหมหนู
จังหวะที่น้องกำลัง
เป็นไรมากไหม
ข้ามทางม้าลายก็เหมือนมีคุณป้าอีกคนนึง
สวยแล้วมึง
แต่คิดว่าไม่น่าจะมาด้วยกันนะ
น้องก็ตกใจนะน่ะ
เพียงแต่ว่าเดินข้ามมาพร้อมๆกันคุณป้าก็ค่อยๆเดินนะ นี่จังหวะนี้คุณป้าก็ค่อยๆเดิน
โอ้ยตาย
แต่หนูน้อยคนนี้วิ่งนำหน้าไปเลยอ่ะ
อุ้ยเธอเราจอดให้น้อง
โอ้ย เนี่ยครับ
ไม่เห็นทางม้าลายชนเข้ากระจุยเลย
มอเตอร์ไซค์ 2คันเลยนะจริงๆอ่ะที่ขี่มาแต่ยังโชคดีที่คันหนึ่งเหมือนแบบยังไว้ได้บ้างแต่ไอ้คันที่มันอยู่ริมสุดเนี่ย มันเบรกไม่ทัน
เป็นไรมากไหม
พุ่งชนน้องจังๆเลยครับ
สวยแล้วมึง
ปรากฏว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6นะครับเอาคลิปหน้ารถของรถเก๋งคันนี้มาโพสต์ไว้
อุ้ยเธอเราจอดให้น้อง
นี่ครับทางเพจเขียนข้อความบอกว่า
ไม่เห็นทางม้าลายชนเข้ากระจุยเลย
เชี่ยขับรถจริงๆรถเขาหยุดตรงทางม้าลายนี่ไม่หยุดชนเด็กที่กำลังข้ามทางม้าลาย บทลงโทษทางกฎหมายเพิ่มได้ยังระบุพิกัดครับว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สวยแล้วมึง
ล่าสุดนะครับทาง
ตกใจนะน่ะกิ้ง
เจ้าของคลิปได้โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า เขาขอลบคลิปนี้ไปก่อน คือเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ชนเด็กเนี่ย เขาบอกว่าขอให้ลบคลิปได้ไหมเพราะว่าเหมือนว่าเขาพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างแต่ตอนนี้อาการเด็กก็ปลอดภัยดีแล้ว
อืม
คือเจ้าของคลิปเขาก็เห็นใจแหละเข้าใจว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงจะไม่ได้ตั้งใจแต่แบบนี้เอาจริงมันก็ผิดนะปกติทางม้าลายยังไงก็ต้องหยุดนะครับในต่างประเทศอ่ะเด็กข้ามถนนน่ะแม้ว่ารถขับมาไวๆยังไงก็ตามก็ต้องเบรกทันที
ไม่ต้องมีไฟเขียวไฟแดงกำกับอ่ะ
นะแต่อันนี้ก็เข้าใจอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่าก็ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองว่า อาจจะต้องเหมือนสอนลูกหลานของเราเวลาข้ามถนน อย่าวิ่ง อย่าวิ่งให้ดูซ้ายดูขวาดีๆก่อนนะครับ
จอดให้น้อง
เพราะว่าอันเนี้ยอ่ะเข้าใจแหละเหตุการณ์นี้มอเตอร์ไซค์น่าจะผิดเต็มๆเพราะว่าไปพุ่งชนน้องแล้วก็ไม่ยอมจอดตรงทางม้าลายแต่ถ้าสังเกตดูดีๆก็คือตัวเด็กเนี่ย
จอดให้เขา
เหมือนวิ่งด้วยไงวิ่งด้วยแล้วเวลาพอมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เหมือน ทำอะไรไม่ได้แล้วอะนะ